เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ได้จัดกิจกรรมค่ายเสริมประสบการณ์ให้กับนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับ ซึ่งนักเรียนชั้นม หนึ่ง เหล่านี้เป็นสมาชิกของเอ่อชมรมวิทยาศาสตร์เบญจมราชรังสฤษฎิ์ครับ เอ่อคุณครูชูชาติแพรน้อยนะครับ และเอ่อคุณครูในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ร่วมกับ เอ่อนักเรียนชั้นม สี่ ม ห้า ม หก เนี่ยเอ่อก็ร่วมเดินทางไปเป็นพี่เลี้ยงกันด้วยครับ
ครับก็พวกเราในนามของชุมนุมวิทยาศาสตร์ บี เจ ที พี โรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ครับ ครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมค่าย นักเรียนม หนึ่ง ของเป็นค่ายที่จัดค่ายที่ ศูนย์พัฒนาการศึกษาในอันเนื่องมาจากพระพระราชดำริเขาหินซ้อนครับ จัดครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสอง และ สิบสาม ครับ เลยให้ชื่อโครงการครั้งนี้ว่า สิบสอง พัฒครับ ครับกิจกรรมครั้งนี้ครับก็มี เอ่อสมาชิกชุมนุม บี เจ เอ ที พี ครับซึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ เป็นตั้งแต่นักเรียนตั้งแต่มมสองถึงมหกครับ แล้วก็มีท่านอาจารย์ในหมวดวิทยาศาสตร์ไปสลับที่เสียสละเวลาไปบางส่วนครับ แล้วก็เป็นน้อง ค่ายมหนึ่งและมสองครับ พี่มหก
ไปไหม
มีพี่มีพี่มหกไปครับ พี่มหกที่บางคนที่มีที่เรียนแล้วครับ ก็ เสียสละเวลาไปครับ ไปกิจกรรมครั้งนี้ครับจัดสามวันสองคืนครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามมีนาคมครับ
อยู่ชั้นอะไรม
มหนึ่งทับหนึ่งครับ
หนึ่ง
ครั้งแรกครับค่ายเนี่ย
ค่ายนี้ครั้งแรก
ครับ
แล้วที่ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมามา ไปค่ายอื่นครับ
ไป เออค่ายอื่นมันทั้งหมดแล้วกี่ครั้งแล้วก็ไปค่ายนอกสถานที่อ่ะ
ห้าครั้งหกครั้งแล้ว
เหรอ ที่ไหนบ้างจำได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
อยู่ชั้น
มหนึ่งค่ะ
หนึ่งครับ
หนึ่งทับสามค่ะ
ไป ร่วมงานไอ้กิจกรรมค่ายมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
สามครั้งค่ะ
อ่าสามครั้งไปที่ไหนบ้างจำได้ไหม
เอ่อค่ายที่ โรงเรียน ค่าย คุ้งกระเบน แล้วก็ อันนี้ก็ครั้งที่สามแล้วครั้งนี้ด้วยค่ะเขาหินซ้อนค่ะ
อ่า